ค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันในรายวิชา วิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องการงอกของเมล็ดพืชนะอยู่ในเนื้อหาของประถมศึกษาปีที่สอง พบกับคุณครูนิพาดาบ้านแสนหรือครูอ้อมนั่นเอง มาดูว่า เรื่องการงอกของเมล็ดพืชนี่ เมล็ดพืชเขามีการงอกยังไงมาดู อ่า การงอกของเมล็ดพืช การงอกของเมล็ดพืชก็คือการเจริญเติบโตจากเมล็ดของพืชจนกลายเป็นต้นอ่อนอ่าของพืช โดยจะเริ่มจากการงอกออกจากเมล็ดใต้ดิน และสิ้นสุดเมื่อใบแท้แรกปรากฏขึ้นเหนือดิน นี่ก็คือการงอกของเมล็ด แล้วทีนี้ เราจะรู้เกี่ยวกับการงอก เราต้องรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของเมล็ดก่อนอ่าภายในเมล็ดมันมีอะไรบ้างไปดูกัน อ่าส่วนประกอบของเมล็ดพืชหนึ่งก็คือเปลือกหุ้มเมล็ด ซึ่งเปลือกหุ้มตัวนี้เขามีหน้าที่ในการป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดพืชอ่า ต่อไปต้นอ่อน ต้นอ่อนซึ่งประกอบด้วย ส่วนของต้นอ่อนจะมีการเจริญไปเป็นรากลำต้นแล้วก็ใบ แล้วก็อันที่สามอาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อน อาหารตัวนี้ก็จะ ช่วยในช่วงที่ต้นอ่อนมีการงอก ก็จะใช้สารอาหารจากตัวนี้ ในการเจริญเติบโต ทีนี้ เมื่อเมล็ดได้รับน้ำและอุณหภูมิที่พอเหมาะ ต้นอ่อนในเมล็ดจะมีการเจริญเติบโต มีรากงอกออกจากเมล็ดเจริญลงสู่พื้นดิน ส่วนลำต้นก็จะมีการเจริญเติบโตสู่อากาศดังรูปภาพตัวนี้อ่าเมล็ดอยู่ในดินแล้วก็ จะมีรากงอกออกมา พอมีรากงอกออกมา ใบแท้เริ่มโผล่พอใบแท้โผล่มา ใบแท้ตัวนี้ สามารถสร้างอาหารเองได้แล้ว ใบเลี้ยงก็จะหายไปอ่า มาดูกัน เนี่ยดังรูปนี้ ภาพนี้ อ่า ภาพนี้ อ่า เมล็ดเมื่อได้รับน้ำและความชื้นรากก็จะเริ่มมีการงอกออกมา ดังรูปภาพ ตอนนี้ ต่อไป รากแรกเกิด มีรากแรกเกิดก็จะมีขนาดยาวยาวขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเจริญลงสู่พื้นดินนะยาวยาวไปเรื่อยๆ ต่อไป ต้นอ่อนต้นอ่อนก็จะเจริญเป็นต้นค่อยๆโผล่ใบแท้ออกมาอ่าดังภาพใบแท้เขาจะค่อยๆโผล่ออกมา อ่าแล้วทีนี้รากก็จะมีการเจริญลงสู่พื้นดินไปเรื่อยๆสังเกตดูไหมว่ารากเขาก็จะมีความยาวยาวขึ้นเรื่อยๆอ่า ทีนี้ พอ ออกแล้วลำต้นมีการเจริญใบแท้เริ่มคลี่ออก อาหารทีนี้อาหารที่สะสม ไว้สำหรับต้นอ่อนก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเล็กลงจนสลายไปเพราะว่าเขามีใบใบแท้แล้วใบซึ่งใบแท้เขาสามารถสร้างอาหารเองได้ ต้นอ่า อาหารที่สะสมไว้ก็เลยไม่จำเป็นแล้วก็หายไปเรื่อยๆทีนี้เด็กๆมาดูว่าส่วนประกอบของต้นพืชน่ะมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือใบใบซึ่งใบอ่ะเขามีหน้าที่ในการสร้างอาหาร แล้วก็หายใจแลกเปลี่ยนก๊าซและมีการคายน้ำอยู่ที่ใบ สองลำต้นซึ่งลำต้นเนี่ยเขามีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านและใบเพื่อให้ได้รับอากาศและแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำธาตุอาหาร และอาหารไปสู่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็คือเป็น เป็นตัวลำเลียงน้ำหรือแร่ธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง แล้วก็อันที่สามรากซึ่งรากตัวนี้รากเขามีหน้าที่ในการช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดิน ดูดน้ำและธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆอ่ะพอรากดูดน้ำแล้วก็ส่งไปยังลำต้นอ่ะลำเลียงลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของลำต้นเพื่อให้พืชมีการเจริญเติบโตและก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเอง อันทีนี้มาทบทวนเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชพอพืชงอกแล้วก็ต้องอาศัยปัจจัยในการเจริญเติบโต อ่า จากภาพนี้ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้าง อ่าภาพนี้ก็จะมีแสงแดดมีอากาศมีน้ำมีแร่ธาตุอาหารที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตหรือการดำรงชีวิตของพืชให้อยู่ได้ มาดูว่าน้ำ น้ำเขาเป็นปัจจัยสำคัญยังไงน้ำพืชต้องการน้ำเพราะว่าน้ำช่วยในการละลายธาตุอาหารอาหารที่อยู่ในดินทำให้ รากพืชสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้และน้ำยังช่วยลำเลียงอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืชและพืชต้องการใช้น้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารด้วยถ้าพืชไม่ได้รับน้ำเป็นเวลานานพืชเขาก็จะมีอาการเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายในที่สุดแต่ถ้าเราอ่ะให้น้ำแก่พืชมากเกินไปพืชของเราก็จะมีเกิดเป็นรากเน่าได้แล้วก็ตายเหมือนเดิมดังนั้นเราควรให้น้ำพอเหมาะสำหรับต้นพืชอ่า ปัจจัยที่สองก็คือแสงแดด ซึ่งแสงแดดนี่มีความจำเป็นต่อพืชมาก พืชต้องการแสงแดดเพื่อใช้ในการสร้างอาหาร หรือไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งได้น้ำตาลได้น้ำออกมา อ่า ซึ่งอาหารพืชสร้างขึ้นแล้ว เขาจะมีการลำเลียง อ่า ผ่านลำต้นกิ่งก้านนี่แหละ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช อันที่สาม ปัจจัยที่สามก็คือดิน ซึ่งภายในดินอ่ะมีอาหาร พืชต้องการอาหาร แต่พืช แต่อาหารของพืชจะไม่เหมือนกับอาหารของคนเรา อาหารของพืชก็คือธาตุอาหารที่อยู่ในดิน ยกตัวอย่างธาตุอาหารที่จำเป็น หลักๆเลย หนึ่งก็คือไนโตรเจน สองฟอสฟอรัส สามโพแทสเซียม ซึ่งพืชจะได้ จะใช้รากในการดูดอาหารเหล่านี้ขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้แร่ธาตุที่เป็นอาหารของพืชยังยังมีอยู่ในปุ๋ยชนิดต่างๆ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็จะมีการเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชที่เขาเพาะปลูกหรือเลี้ยงอ่าปลูกเพื่อขาย เช่นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชเนี่ย นี่ก็คือเป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง ปัจจัยที่สี่ก็คืออากาศ พืชอ่ะเขาต้องการอากาศในการหายใจเหมือนกับคนเลย อ่า พืชมีการหายใจทั้งกลางวันและก็เวลากลางคืน กลางวันพืชเขาจะมีการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็จะมีการคายก๊าซออกซิเจนออกมา ดังนั้น ถ้าเราไปนั่งใต้ต้นไม้เวลากลางวัน เราจะรู้สึกสดชื่น แต่เวลากลางคืน พืชจะหายใจ ตามปกติ โดยกลางคืนพืชจะใช้แก๊สออกซิเจน และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นเราไม่ควรนำต้นไม้ไว้ในห้องนอน เพราะต้นไม้จะแย่งอากาศของเราหายใจ จำไว้นะ กลางวันพืชดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คายออกซิเจนออกมา กลางคืนพืชดูดออกซิเจนเข้าไปคายคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา อ่า ก็มีประมาณนี้ อ่า ที่นี้เรารู้แล้วว่า พืชอ่ะมีการงอกได้ยังไง แล้วก็มีปัจจัยอะไรสำคัญบ้างที่ใช้ในการเจริญเติบโต เรามาดูว่าเราจะมีวิธีการดูแลพืชยังไง ให้เขามีชีวิตอยู่แล้วก็สวยงาม เราต้องมีการบำรุงรักษา คือมีการรดน้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็อยู่ในแสงแดด วางต้นพืชอยู่ในแสงแดดที่เหมาะสม อ่า นี่ก็คือการดูแลต้นพืชของเรา อ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เด็กๆ บ๊ายบาย